ถ้าใครกำลังมองหาไม้แบด All Around ที่น้ำหนักเบา ห้า ยู แถมยังมี Fish Mouth Con มาให้ด้วย และที่สำคัญในราคางบไม่เกิน สองพัน บาท ต้องดูไม้รุ่นนี้เลยครับ นี่คือ Kawasaki Porcelain QingGuo ไม้รุ่นใหม่ล่าสุดปี สองพันยี่สิบห้า จาก Kawasaki ไม้รุ่นนี้จะถูกออกแบบมาเป็นไม้ All Around Super Light Racket จุดเด่นอยู่ที่น้ำหนักเบา ห้า ยู แค่ เจ็ดสิบแปด กรัมเท่านั้นเอง ทั้งตัวก้านและเฟรมทำจากวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์ สามสิบ ที คุณภาพดี ขึ้นเอ็นได้สูงสุด สามสิบ ปอนด์เป็นก้านกลาง และ balance point อยู่ที่ สามร้อยสี่ ลักษณะตัวเฟรมจะออกแบบเป็น Aerofoil Frame และหลังจากที่ผมทดลองตีมา หนึ่ง สัปดาห์ ก็รู้สึกได้ว่าการออกแบบเฟรมใหม่ที่กว้างขึ้นทำให้sweet spot ใหญ่กว่าไม้ทั่วไปอีกนิดนึงทำให้ตีได้ง่ายขึ้น และตัวก้านบางขนาด หกจุดหก มิลทำให้ตอบสนองได้ไว ควบคุมทิศทางลูกได้แม่นยำ ซึ่งตรงกับสาย All Around ที่เป็น control เลยนะครับ และหนึ่งจุดที่ชอบของไม้คาวาซากิก็คือตัวพลังแรงส่งนี่แหละเพราะเขาใส่ Fish Mouth Con หรือที่บางแบรนด์เรียกว่า Energy Boost Cap ทำให้ไม้งอตัวได้ดีขึ้น ช่วยเพิ่มแรงส่งออกลูกได้แรงขึ้น ส่วนการออกแบบเนี่ยก็จะมีลวดลายที่ดูค่อนข้างจะเรียบหรู และรุ่นนี้จะมี สอง สีนะครับ สีขาวและสีเบจ ก็ถือเป็นไม้ All Around ห้า ยู ในงบ สองพัน ที่คุ้มค่ามากๆ โดยเฉพาะใครที่ชอบ Fish Mouth Con ตั้งแต่รุ่น Kawasaki Four Season ที่หลายๆ คนตามหาซื้อ แต่ตอนนี้ของหมดแล้ว หาซื้อไม่ได้อีกแล้ว ถ้าใครอยากได้ไม้สเปคดีๆ คุ้มค่าคุ้มราคาแบบนี้ผมก็ไม่อยากให้พลาดรุ่นนี้นะครับ ถ้าสนใจกดที่ตะกร้าได้เลย